สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอครับ แลกกันคนละหมัดก่อนดันกาสิโน อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ที่นักการเมืองยุคนี้ไร้การซื้อตัวนักการเมือง และว่ากันด้วยเรื่องอุดมการณ์การเมืองล้วนๆทำให้สสต่างย้ายพรรคเพื่อสนองตอบความมุ่งหมายในการรับใช้ประชาชน ตราบใดที่งาช้างยังไม่งอกออกมาจากหมากหมา การเมืองยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์และใช้เงินเป็นตัวขับเคลื่อนเกมอย่างยากที่จะปฏิเสธ โมเดลการเมืองที่ยืนหยัดต่อสู้กับระบบอุปถัมภ์กำลังเข้าสู่ภาวะอ่อนแรง เมื่อภาพแห่งความเป็นจริงสสในพื้นที่จำเป็นต้องดูแลช่วยเหลือควักกระเป๋าจ่าย ทั้งงานราษฎร์งานหลวงตามจารีตที่เคยทำมา ทางเลือกแห่งอุดมการณ์จึงยากลำบากยิ่งนัก หัวเรือใหญ่ประเภทใจถึงพึ่งได้ฝากตัวรับใช้นาย จึงกลายเป็นพื้นที่เพื่อรอตกนักการเมือง ที่พร้อมจะเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองเก่า จนถึงขนาดที่ช่อพรรณิกาวานิช แกนนำคณะก้าวหน้า ต้องออกมาย้อนอดีต 40 ปีว่าด้วยเรื่องกะหรี่ทางการเมือง ขึ้นมาแซะพวกโหนกระแสพรรคจนได้ดี ก่อนจะผันตัวเป็นพวกทรยศประชาชน และควรจะถูกลงโทษด้วยการประชาทัณฑ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ปรากฏการณ์สสย้ายพรรคช่วงนี้เปรียบเหมือนน้ำจิ้มเคียงวาระการปรับครม.และเสริมการเมืองภาพใหญ่ว่า ด้วยการเมืองสีแดงกับสีน้ำเงินที่กำลังต่อยกันนัวหลังจากตบจูบโชว์คนดูมาพักใหญ่ และเป็นการแสดงพลังอำนาจของสีแดงว่ามีพรรคพันธมิตรที่แข็งแกร่ง พร้อมสับด้วยเงินทุน มีศักยภาพดูดงูเห่าได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมเข้าตีบ้านใหญ่ให้สั่นสะเทือนและสามารถทุบพรรคการเมืองเก่าให้สสแตกรังได้ ต้องยอมรับว่า เข้าสู่ช่วงของการปะทะกันแรงในการให้ได้มาในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ แต่ขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นการถ่วงดุลให้ทั้งสองสีจากขั้วอนุรักษ์นิยมเกินความสมดุล ไม่มีฝ่ายไหนคุมอำนาจเบ็ดเสร็จเพราะจะยากต่อการบริหารจัดการในอนาคตของมือที่มองไม่เห็น จึงเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างแลกกันหมัดต่อหมัด หลังจากการวางเกมของพรรคสีน้ำเงิน ในการก่อร่างสร้างฐานการเมืองผ่านสภาสูง ซึ่งมีผลต่อการแต่งตั้งคนเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระ เพื่อคุมทิศทางคดีความที่ค้างอยู่ เกิดอาการรวนอยู่เหมือนกัน รวมไปถึงการผ่านร่างกฎหมายการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต่างฝ่ายต่างอยากวางกลไกที่เอื้อต่อการสืบทายาทให้กับกลุ่มพวกตัวเองในระยะยาว จึงไม่แปลกที่ปฏิบัติการริบก้านใบสีน้ำเงินในคดีฮั้วสวขั้นแรก ก็ใช้ยาแรงเพื่อจัดการกับสวจำนวนหนึ่ง โดยมีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เป็นแกนหลักในการเดินเกมแรง โดยการเคาะเพิ่มข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรมัดคอเป็นหัวเชื้อไปถึงขั้นยุบพรรค แต่ก็ถูกสวนหมัดด้วยการที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมถูกริบดาบในการกำกับดูแล DSI เขย่าขวัญข้าราชการที่กำลังจะเงื้อฟันให้อกสั่นขวัญแขวนวัดใจในการลุยคดีต่อไป ว่าจะไปได้ถึงสุดซอยหรือไม่ หรือแค่ปิดจ็อบในการวางสวสำรองบางส่วนเพื่อถ่วงดุลและหมอบรอให้การเมืองระดับบนไปตกลงต่อรองกันในห้วงเวลาต่อไป จากปรากฏการณ์ดังกล่าว พรรคสีน้ำเงินมีแนวร่วมธรรมชาติที่มีทั้งพลังอำนาจและศักยภาพในการหยุดเกมของสีแดงได้อย่างชะงักงัน และมักมาได้ถูกที่ถูกเวลา หากย้อนกลับไปดูปมประเด็นสำคัญที่ทำให้ทั้งสองพรรคยังเคลียร์กันไม่ลงตัว นอกจากการปรับครม.การแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือ ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งมีกาสิโนเป็นกุญแจสำคัญของการผลักดันกฎหมายนี้เป็นตัวแปร ดูท่าทีจากอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างชัด ในเรื่องการสนับสนุนอย่างมีข้อแม้โดยระบุว่า ร่างกฎหมายดังกล่าวยังมีอีกหลายขั้นตอน และที่สำคัญที่สุดคือฟังเสียงประชาชน ถ้าดีที่สุดควรทำประชามติให้ประชาชนตัดสินใจ ในเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญช่วยผลักดันเศรษฐกิจสร้างงานสร้างเม็ดเงินหมุนเวียน ฟังแล้วดีก็ถามประชาชนเลยพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนทางนี้ เคยเสนอท่านนายกไปแล้วและท่านก็รับฟัง ถ้ามีประชามติทุกคนสบายใจ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นจะต้องไม่มียิงลูกโดด พรรคร่วมต้องโหวตกฎหมายนี้ทุกพรรค ถ้าพรรคหนึ่งมีเงื่อนไขพรรคอื่นก็ต้องมีเงื่อนไข แบบนั้นถือว่าไม่เรียบร้อยก็ยังไม่ต้องเอาเข้าสภา พรรคร่วมรัฐบาลต้องเป็นหนึ่งจึงจะผลักดันได้ นี่คือเรื่องของสปิริตพรรคร่วมรัฐบาล สำหรับการขับเคลื่อนของสภาสูงซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกับพรรคสีน้ำเงิน มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาล่วงหน้าโดยแต่งตั้งคนนอกเข้าไปร่วมพิจารณา 12 คน ซึ่งมีตัวตึงที่วิพากษ์ระบอบทักษิณเข้าร่วมด้วย ได้แก่นายแก้วสรรอดีโพธินักวิชาการอิสระและอดีตสว นายคำนูนสิทธิสมานอดีตสื่อมวลชนและอดีตสว ศาสตราจารย์พิเศษจรัญภักดีธนากุล อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รองศาสตราจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และอดีตสว ที่ฮือฮาไปกว่านั้นคือ ที่ประชุมได้พิจารณาเชิญบุคคลมาให้ข้อมูลและข้อคิดเห็นโดยแบ่งออกเป็น3กลุ่ม อาทิกลุ่มที่1นายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายเศรษฐาทวีสิน มาให้ข้อมูลว่า สมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีความคิดริเริ่มเกี่ยวกับการจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรที่มีกาสิโนหรือไม่และคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายนี้ กลุ่มที่2อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรหรืออดีตประธานวุฒิสภา อาทิ นายมีชัยฤชุพันธ์นายอาทิตย์อุไรรัตน์ เพื่อสะท้อนมุมมองของฝ่ายนิติบัญญัติทั้งด้านข้อกฎหมายและใช้อำนาจควบคุมการใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดิน กลุ่มที่ 3 นักวิชาการหรือผู้แทนองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ นายศุภชัยพานิชภักดิ์อดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกและนายเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย โดยกรรมาธิการต้องการรับทราบความคิดเห็นและผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหากมีสถานบันเทิงครบวงจรที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย รายชื่อทั้งหมดนั้นถือเป็นเบอร์ใหญ่ ที่มีน้ำหนักเป็นธงนำในการปลุกกระแสมวลชนในการออกมาต่อต้านได้อย่างชอบธรรมและมีพลังมากที่สุด ขณะที่พรรคเพื่อไทยออกมาการันตีว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างสุดกำลัง โดยดนุพรปุณกันโฆษกพรรคเพื่อไทย ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ร่างพรบ Entertainment ค้างในวาระของสภาอยู่แล้ว ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพิจารณา คาดว่าจะมีการพิจารณาในวันที่ 9 กรกฎาคม โดยภายในพรรคมีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วว่าจะต้องเตรียมข้อมูลและคนอภิปรายให้เห็นว่า สาเหตุและความจำเป็นของร่างกฎหมายฉบับนี้คืออะไร จะมีการประชุมกันอีกครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับฟังปัญหาหลังจากที่สสได้ลงพื้นที่ช่วงปิดสมัยประชุมสภา เพื่อไปทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องกฎหมายฉบับนี้ โฆษกเพื่อไทยระบุ แต่ในช่วงเวลาเกือบ2 เดือนต่อจากนี้ จะเป็นการวัดกำลังภายในต่อการผลักดันว่าจะแรงขึ้นหรือลดลง ซึ่งนั่นก็คืออยู่ที่สถานะของทักษิณชินวัตรที่ยังมีความไม่แน่นอนเพราะคดีความที่ยังเป็นระเบิดเวลาค้ำคออยู่ และยังคาดเดาได้ยากว่าผลจะออกมาจากทิศทางไหน สถานการณ์ของสีแดงและสีน้ำเงินจึงยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำเพราะชนะติดหลังทางคดีความ กลายเป็นคือค้ำคออยู่ทั้งสองฝ่าย และกลายเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่การเจรจาแบ่งเค้กก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ทำให้ขณะนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในศึกยกนี้อย่างชัดเจน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ